ตรงหน้า เอ้ย ยกอก อึ๊บ บางคนยังมีสายหน้าไม่เอา ถ้าสายหน้าแสดงว่าเราไม่ได้ขัดกราม เราขัดกรามเอาด้านที่ถนัดขัดกรามไหมครับสะบัดไปข้างไหนที่เราถนัดเราขัดกราม นะครับ มือลง คือ มันไม่ค่าตรงหน้าเนี่ยเราเลือกถนัดแต่ถ้าทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ย มันจะต้องถ้าสมมติอะทางขวาไม่หัดต้องไปสะบัดทางขวาทางซ้ายไม่หัดต้องสะบัดทางซ้าย นะครับ เอานะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้คือแต่ข้างหน้าเนี่ยเอาเราถนัด เราถนัดเดี๋ยวดูข้างหน้าใหม่นะครับ หมดเอา ใหม่นะครับแถวเนี่ยไม่มีสูดลมหายใจเลยหมดเอา ตรงหน้า เปลี่ยน ท่อนแขน90 องศา มือแบะออก เกียร์ร้อยของตามผมเกียร์ร้อย ขอย้อนนิดนึง มันจะ ตรงไปนิดนึง คือมันจะไม่ตรงถึงก่อนตำรวจจะตรงนี้เราแบบขึ้นมาครับ45 องศา45 องศา ล่องนิ้วเราเนี่ยจะอยู่ที่หมวกพอดียัดเข้าไปในหมวกปลายนิ้ว มันจะไม่ตรงถึงตำรวจก่อนในตำรวจจะตรงเนี้ยไม่เอาไม่มีนะครับแบะขึ้นครับ แบะขึ้นครับ ถามว่าทำไมทำอย่างนี้ตอบนะครับ ตอบเรื่องได้คำตอบไหมทำไมเราถึงแบขึ้นมาครับ โอเคครับ นะฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ดูผู้ช่วยครู ทางขวาทางซ้ายนะครับ ทางขวาก่อนนะครับ ผู้ช่วยครู ขวา เห็นไหมครับ ยกอก สังเกตว่า เขาจะสะบัดทางขวา โดยที่หันไปทางหน้าแต่ตัว นะครับหันไปทางหน้า ถ้าสมมติว่าเราสูงตัวเองเนี่ยจะใช้การทดสอบข้อศอกมาเพื่อให้ เหมือนกันนะครับ ผู้ที่ครูผู้ลง ผู้ที่ครู ดูทางขวาใหม่นะครับ ขวา ผู้ที่ครูเอา ขวาไป ยกอกอึ๊บ นะฮะผู้ลง ไปดูทางซ้ายนะครับผู้ที่ครูเอา ทางซ้าย ยัด ยกอก อึ๊บ ได้ฮะ ผู้ลง ดูทางซ้ายอีกรอบนะครับ ดูทางซ้าย ยัด ยกอกอึ๊บ ผู้ลง
ไม่ ไม่สบาย ไม่สบาย
เป็นรูปแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราทำปฏิบัติเลยทั้งหมดเอา